สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Layers of Fear แล้วก็มีแขกรับเชิญคนหนึ่ง คนเดิมมาแหละ แตนแตน
Thesalmonfish จะแนะนำตัวทำไม
ฮะทำไมอ่ะ
เราจะอยู่ไปอีกหลาย part เลย
<laughs> งั้นคราวหน้าไม่ไม่แนะนำตัวแล้วนะคะ
อืม
ปล่อยเข้าไป
ตั้งแต่ part แรกถึง part สองวะ เราเราก็อยู่มาตลอดเนี่ย
ไม่รู้
จะไปยากอะไร
อันนี้เป็น กะโหลก ส่วนอันนี้เป็นเลือดที่เราได้ ส่วนนี้กล่อง
บอกแล้วว่ามันคือเลือด
อีกสามตู้อะ เออแปลว่าถ้าเกิดครบปุ๊บเป็นสาม part พอดีใช่ไหม อีกสาม part โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย
อืม เหมือนยังมาพูดเลยอ่ะ
อืมเราเหมือนผีมากกว่า
ตอนนี้เราสบายใจมากเลยเอาป๊อปคอร์นมานั่งดูบุ๊กได้เลยอ่ะ
อืม
อืม
อะไรเนี่ย สีเหรอ
เหมือนผ้ามากกว่าไม่รู้สีเหรอ
มันเหมือนสีอ่ะ
หรอ
อืม อืม เด็กวาดเหรอ
ผู้หญิง
กับผู้ชาย
อกหักกับผู้ชาย
รูปหัวใจ
เหมือน อาจจะเป็นประวัติของบ้านนี้ก็ได้ มีเด็กๆอ่ะเหมือนมีเด็กอ่ะเหมือนบ้านนี้มีเด็กด้วยอ่ะ
นั่นดิ
แต่เด็กนี่รู้จักรักแล้วเหรอไอ ไอเด็กแก่แดด
เกี่ยวกับพ่อแม่หรือเปล่า พ่อแม่ทะเลาะกันนะ
อ๋อเหรอ
อันนี้อะไร
เอออาจจะใช่ว่ะ
พ่อแม่ทะเลาะกัน เราอาจจะเป็นเราก็ได้ พ่ออาจเป็นเราแล้วไปทะเลาะกับภรรยาแล้ว
เด็กอ่ะ
แบบเลิกกัน แล้วเด็กก็ไม่รู้เรื่อง
อืมจริงๆนะ ใครบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่อง เด็กแม่งบางทีรู้เรื่องทุกอย่างอะว่าผู้ใหญ่เออทะเลาะกันอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าพูดขึ้นไม่ได้เฉยๆเหมือนเรียก รู้ว่าเขาทะเลาะกันแต่จะให้พูดยังไงอะ
โอ้ย เฮ้ย อ้าว เกี่ยวกับลูกเราหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะใช่
Perfect ด้วย
อะไรอะอะไรแบบ
ฮะ
เปล่าเราอ่าน
โอ้ my goodness
อืมอย่าอย่าเลยอย่าอย่า
ก็ต้องเลยอยู่ดีอะ
อ่า ตุ๊กตาอุตส่าห์วางไว้เด่นขนาดนั้นไม่สำรวจหน่อยเหรอ
ไม่ก็มันไม่มีให้สำรวจก็ไม่สำรวจไง
เขามีลูกศรด้วยแหละ อืมผูกโบด้วย
อะไรวะเนี่ย เอ้ย ทำไมกลายเป็นรูปเขียนล่ะ
อืม เด็กคนนี้ต้องซนแน่ๆเลยเขียนรอบบ้านเลยเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวทำไมเป็นรูปไฟ งงแป๊บ โอ้ย
อืม
หนูเหรอ อีกแล้วเหรอ
ไม่เป็น
เกี่ยวอะไรกับหนูเนี่ย โอ้ยรูปอีกแล้วอะ นี่ก็รูปอีกแล้วอะ
เป็นลูกเรานี่เราตีก้นลายอ่ะ
ใจเย็น
เขียนรอบบ้านอย่างนี้
โอ้โหนี่หนักกว่าเดิมอีก
อืม
ขยับได้ด้วยที่สำคัญ เอ้ย ไม่มีอะไร
น่าแปลก
ฮะ
เป็นบ้านที่เล่นหมากฮอต ปกติบ้านโบราณอย่างนี้เขาควรที่จะเล่นหมากรุกกันไม่ใช่เหรอ มีโนมิโน่ด้วย
เฮ้ยเราชอบเล่นนะโดมิโนเนี่ย
ชอบเล่นกัน
หมดแล้วใช่ไหม จะได้ไป อ่ะหัวใจมันเต้นอ่ะ
อืม อืม
เก้าอี้ลอยหมดเลย
สุดยอด
โอ้โห เละอะบอกเลยบ้านคนเละ
บอกแล้วมีลูกอย่างนี้ตีก้นลายอ่ะ
อืม เทียนเต็มเลย
สีเทียน
ไม่มีอะไร รู้สึกสีเทียนมันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อ้าวรูปพวกนี้อีกแล้วอะ เอ้ยมันเยอะกว่าเดิมจริงๆนะเนี่ย โอ้โห
อืม
ตุ๊กตา เทียนลอยได้ รูปไม่เปลี่ยน อ้าว แล้วทุกอย่างก็อยู่สภาวะปกติ โอเค อ้าว เฮ้ย โอ้ my goodness
อืม
เออ เฮ้ย
อย่าหันหนีสิ
ก็ เอ้ย เมื่อกี้มีหัวตุ๊กตาเด็กร่วงลงมา
อืม
เอ้ย
แงะเอาหาตุ๊กตาเขาไว้
เพื่อ
เพื่อความหลอน
เพื่อที่เธอจะฆ่าฉันได้ใช่ไหม อ้าว ตุ๊กตาหาย
แหมแค่นี้ฆ่าเธอไม่ได้หรอกนะ
เอ้ย
อืม
เอ้ย ตุ๊กตามันเยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เยอะขึ้นจริง สรุปเราต้องไปใช่ไหม
ตัวที่เก้าอี้นี่น่าสนใจ
อ้าว เดินทะลุได้ด้วย
<laughs>
ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไร ก็ล็อกนะ มันให้ไปไหนเนี่ย อ้าว สวัสดีไอ้หนู อืม อ้าว เดินติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย ใจเย็นพวก เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ้าว What the
อืม
โอ้ยโอเค บังคับให้ไปด้วยนะ
อยากให้มันพามใส่หน้ามุกไปเลย
อืม
<laughs>
เราไม่มองหรอกนะตอนนี้
ทางเขาวงกตไม่ได้นะมุกต้องมอง
ไม่
เหมือนมันเป็นทางเขาวงกตอ่ะ
ถ้าเกิดเราเดินไปอย่างเงี้ย
อืมชนเนี่ยนะ
เขาวงกตจริง นั่น ต้องเดินใหม่
มันอาจจะบังคับให้ตรงไปเรื่อยๆอ่ะมุก
บังคับจริง
อืมนั่นน่ะชนกำแพงไอเด็กโง่แกทำให้ฉันดูแย่
คนละเรื่องแล้ว
อืม
ทำไมมันแคบแคบ ทางโคตรแคบเลย มันให้ตุกไปไหนเนี่ย ย้อนกลับเด้ อ้าว
ย้อนกลับจากมีทางอืม
ห้องสีแดง เฮ้ย อะไรน่ะ
เดินไป
โอ้ย
อารมณ์เหมือนบ้านผีสิงอะ
มันต้องนิ่งไว้
แต่นิ่งเพื่อ
ความนิ่งต้องสยบทุกความกลัว โอ้ย นี่เราเป็นลมเหรอเนี่ย เออลุกแป๊บ
ต้องเข้าใจนะว่าเราเป็นพวกที่แบบว่า ชอบเรื่องผีเอามากๆแล้วแบบ โคตรไม่ตกใจ
คือเรา เราเป็นประเภทที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ของเราเป็นแนวเกม
ของ
puzzle นะฮะ
มุก ของมุกเนี่ยนิ่งเพราะว่าแบบกลัวแล้วไม่อยากแสดงออก ไอ้ตองนี่เฉยๆเพราะตู้ชอบเรื่องผี
อืม ของเรา
ดูหนังผีดูคนเดียวได้ ฟิน
ของตองเป็นแนวผี ของเราจะเป็นแนว puzzle
ใช่ แต่อย่าให้เราเล่นเกมผีเลยเพราะเราจะเงียบอย่างนี้
อืม
อีเด็กนี่ใช่ไหมจับตีก้นเลย
อะไรเนี่ย เสียงเด็กด้วยนะ เอ้ย
อืม
ได้ยินเสียงขู่ ไปก็ได้ เอ้ย เสียงขู่จริงๆนะเนี่ย
เห็นขู่แบบไหนล่ะ
เสียงแห่
อืม
โอ้โห ห้องเด็ก part แรกนี่หว่า จำได้เลย ที่เราไม่ได้มาสำรวจ ต้องมีกุญแจเหรอ กุญแจ กุญแจ หมุนก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
แหมอีกล่องเมื่อกี้น่าจะเป็น jump scare นะ
หืม
ถ้าเป็นเราเราเป็นผู้สร้างนี่เราใส่ไปแล้ว jump scare แบบมีตุ๊กตาเด้งอยู่ออกมา
ไอ้ jump scare มันน่าจะอยู่ตรงกลางนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวปิดก่อน ห้องเด็กอะไม่ค่อยชอบ โอเค เตรียมปิดตาแล้วทุกคน
อย่าปิด
โอ้ my god เอา สีเริ่มเปลี่ยน สีชมพูด้วย ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหว เสียงดนตรีเริ่มมา โอ้ของของเล่นเริ่มขยับ
ห้ามปิดตานะคะ
ไม่ปิด ตอนนี้ไม่ได้ปิด โอ้ยของเล่นเริ่มเล่นเอง
หมาหายไป
โอ้ยเสียงอะไร
อืม
โอ้
อุ้ย
ข้อหาอะไรตอง อืม เอ้ย มันเร็วขึ้น อะไรอะ รูปครอบครัว อ้าวพ่อทิ้งแม่เหรอ อ้าว
พ่อ เหมือนพ่อทิ้งแม่แล้วพ่อเปรียบเสมือนปีศาจสำหรับเด็กอ่ะ
เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ยที่
เฮ้ยเราลืมปิดไมค์ทอล์กอ่ะเมื่อกี้
เออไม่เป็นไรไม่ได้ยิน
อืม
โอ้โห ตุ๊กตา มาม้า คือ coming อ้าวคำอะไรอ่านไม่ทัน เมื่อกี้อ่านได้แค่มาม้าอย่างเดียว เอ้ย มีมือใหญ่ๆ มือตุ๊กตา เอ้ย มาเป็นหัวเลย โอ้ย หนูจะมีอะไร ตกใจหมด
ดูใหม่อีกรอบได้ไหม
มึงจะดูอีกเหรอ
มี
This was a special brush,
ผมเห
อู้
more like a horsehair brush.
รอ
น่าจะเอากลับไปได้
At that point,
ไปใส่แท่นบูชาเมื่อกี้ไง
did this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing.
Fucking เฮ้ยไม่ได้แล้ว เฮ้ย โอ้ย เป็นลมอีกแล้วมั้งเราเนี่ย โอ้ เอาไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไม่เป็น เหมือนหน้าคนใหญ่ๆอยู่เลยอะเมื่อกี้
โอเค เมื่อกี้เป็นหน้าตุ๊กตา โอ้โห คราวนี้ตุ๊กตาเพียบเลย โอ้ย แต่ละตัว มา โอ้ย จะวาดรูปทีก็สั่นที โอ้โห รูปนี้ชัดเจนอะ
อืมรูปนี้เห็นชัดมาก
โอ้โห เฮ้ย มีรูปมาเพิ่มนี่ ที่เราหาเจอรูปแต่ละรูป โอเค
ก็ที่ไปค้นเจอนี่นะ
อ่าฮะ
ไหนไปดูดิเมื่อกี้น่าจะมีเศษผมอยู่อะ ในตู้อะ
เสร็จ เสร็จผมนี่ไง น่าจะเป็นอันนี้ นี่ไง
ใช่ใช่
อ้าวสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ See you again บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ